คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขากังวลมากก็คือหักแล้วผมจะกลับไปใช้งานได้เดิมไหมกระดูกเนี่ยสิ่งมหัศจรรย์ถ้าเราจับเข้าที่ได้ทุกอย่างมันติดมันก็กลับไปใช้งานได้ ผมเคยเป็นคนไข้นี่แขนผมหักเนี่ยผมกังวลที่สุดผมกลัวว่าแล้วจะกลับไปเป็นหมอผ่าตัดได้เปล่า บอกว่าติดเหมือนกันแล้วใส่เฝือกไป สามสี่ เดือนกระดูกติดแต่ใช้งานไม่ได้อย่างนี้คุณเอาไหมเนี่ย โอ้ยกระดูกนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยนะ กระดูกในตัวเรามีอยู่สองร้อยหกชิ้นเชื่อเปล่าเออกระดูกเนี่ยเราเราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะมันเหมือนโครงสร้างก่อนอันดับแรกถ้าไม่มีกระดูกเนี่ยตัวเราก็จะอ่อนปวกเปียก แต่การที่มีกระดูกอันดับแรกต้องมีข้อต่อไม่งั้นขยับไม่ได้ ต้องเป็นที่เกาะกล้ามเนื้อไม่งั้นก็ทำงานไม่ได้ถูกไหมครับนอกจากนี้กระดูกเนี่ยนอกจากจะเดินเหินไปไหนแล้วเนี่ย บางคนอาจจะลืมนึกไปเนี่ยกระดูกเนี่ยป้องกันอวัยวะภายในนะสมองใช่ไหมต้องมีกระโหลก ปอดหัวใจนี่ซี่โครงถูกไหมท้องนี่ก็ต้องมีกระดูกเชิงกรานอะไรเงี้ยนอกจากนี้กระดูกนี่สร้างเม็ดเลือดนะครับ กระดูกนี่เป็นซอสของแคลเซียม เนี่ยเอาหน้าที่ง่ายๆหลักๆเนี่ยนะจะเห็นเลยว่ากระดูกนี่เป็นอวัยวะที่มหัศจรรย์นะ ถ้าเราเห็นโครงกระดูกที่แขวนนะครับเยอะแยะเนี่ย กระดูกตรงนั้นนะไม่มีชีวิตนะ แต่ท่านอาจจะไม่ทราบว่ากระดูกในตัวเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกวันนะ อ่ามีการสลายสร้างใหม่สลายสร้างใหม่นะแต่พออายุมากเข้ามันบางครับ อ่าวันนี้นี่คือเขาเรียกอะไร วัฏจักร นะของการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นกระดูกในตัวเราเนี่ยมีชีวิต ไม่เหมือนโครงกระดูกโครงกระดูกที่แขวนอยู่นั่นน่ะมันเป็นแค่โครงมันไม่มีอะไรละที่มีชีวิต กระดูกหักเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับ ต้องเจ็บก่อนนะ คนไข้ไม่เจ็บ <laughs> ไม่ใช่หักละแต่เจ็บมากเจ็บน้อยอันที่หนึ่ง ถ้าหักแล้วเคลื่อนเขาก็จะเห็นว่าแขนนี่มันผิดรูปขาผิดรูปถูกไหมขยับไม่ได้เดินไม่ได้ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยเราบอกได้เลยว่าหัก ถูกไหมอ้าวถ้าหักแล้วไปเอ็กซเรย์ทำไมอ่ะ เอ็กซเรย์เพื่อจะดูว่าไอ้ที่หักข้างในอ่ะอันที่หนึ่งยืนยัน อันที่สองหักแบบไหนอ่าหักแบบเกลียวหักแบบหักกล้วยหอมหักแบบปน และหักตำแหน่งไหนเพราะกระดูกเนี่ยท่อนมันยาว เพราะฉะนั้นเอ็กซเรย์คือสิ่งจำเป็นครับถึงจะได้บอกว่าวินิจฉัยเพราะถ้าเราวินิจฉัยไม่ถูกเราก็ไม่รู้จะรักษายังไง อ่านอกจากนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แต่เครื่องเอ็กซเรย์ธรรมดาถ้ามันกระดูกแตกในที่มันใกล้ข้อหรือบริเวณเชิงกรานที่มัน complex พวกนี้ต้องทำเขาเรียกว่า ซี ที สแกน จะได้เห็นสามมิติเลยเห็นสามร้อยหกสิบองศาเลยนะมันจะได้ plan การรักษาอะไรอย่างถูกต้อง นะอันนี้คือการวินิจฉัยทั้งหมดนะครับ การวินิจฉัยเมื่อเราได้เอ็กซเรย์เราได้ตรวจร่างกายเราได้หนูแล้วเนี่ยนะสิ่งที่เราจะต้องตอบให้ได้คือหนึ่งหักใช่ไหมแน่นอนนะสองหักเคลื่อนมากน้อยแค่ไหนสามหักอยู่ตำแหน่งไหนสี่การหักแล้วเนี่ยมันมีชิ้นเล็กชิ้นน้อยกี่ชิ้น นะโดยเฉพาะบริเวณข้อ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะทำให้มันกลับเข้าที่ได้ข้อก็เสียไปเลย อ่าเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้สำคัญในการที่จะพิจารณา ใช่ไหมการรักษา ซึ่งแน่นอนแล้วครับการรักษาเนี่ยตามหลักการง่ายๆจะมีอยู่สามแบบแน่นอนอันที่หนึ่งคือไม่ต้องผ่า อันที่สองคือต้องผ่าอันที่สามก็คือผ่ากับไม่ผ่าอะไรได้ประโยชน์มากที่สุดสำหรับคนไข้ นะครับยกตัวอย่างไม่ต้องผ่า ส่วนใหญ่เด็กติดง่ายฮะมีบางตำแหน่งเท่านั้นเองที่จะต้องทำ หรือหักแล้วมันไม่เคลื่อนเยอะ หรือหักแล้วสามารถจะใส่เฝือกดึงเข้าที่ได้เช่นบริเวณแขนเป็นต้น พวกนี้ไม่ต้องผ่า ถูกไหมแต่ทีนี้ที่ต้องผ่าอย่างเช่นข้อเท้าหัก นะหักแล้วมันเข้าไปในข้อต่อ หรือหักกระดูกใหญ่ๆที่กระดูกต้นขาถามว่าไม่ผ่าเนี่ยคนไข้นอนสามเดือนนะกว่าจะรอกระดูกติด หรือคนสูงอายุกระดูกหัก นะนอนนอนไม่ได้มีโรคแทรก อันนี้ก็จะเป็นพวกที่ ต้องคือต้องและไม่มีทางเลือกนะกับพวกที่ไม่ต้องไอ้ไม่ต้องนี่คือไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยไม่มีเหตุผลคราวนี้ตรงกลางนี่สิยาก นะระหว่างผ่าไม่ผ่านะเพราะปัจจุบันเนี่ยการผ่าตัดทำให้คนไข้ฟื้นตัวเร็วกลับไปทำงานได้แทนที่จะไปใส่เฝือกตั้งสามเดือนหกเดือนเพราะฉะนั้นแต่ถามว่าใส่เฝือกติดไหมติดใช้งานได้แต่ต้องคุยกันว่าอะไรคือสิ่งที่คนไข้ได้ประโยชน์ที่สุด ในเวลาเดียวกันหมอคนที่ตัดสินใจเนี่ยนะสำคัญครับเขาต้องคิดเลยว่าถ้าเป็นตัวเขาอะ อะไรคือสิ่งที่รักษาและดีที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าเออะไรก็จะผ่าอันนี้มันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราจะย้ำมากเลยในเรื่องการที่จะพิจารณาโดยใช้เหตุและผลแล้วเปรียบเทียบกับตัวเรา แล้วนั่นแหละครับคุณจะตัดสินได้อย่างถูกต้องว่า กระดูกหักแบบนี้ มันควรจะต้องทำเพราะว่าคนไข้จะได้ประโยชน์ดีมากที่สุด นะครับอันนี้คือหลักง่ายๆเลยไม่ว่าหักตำแหน่งไหนเนี่ยก็จะ พิจารณาว่าอยู่ในกลุ่มไหนในสามกลุ่มอย่างที่ผมกล่าว นะครับ เพราะฉะนั้นแพทย์เนี่ยจะต้องเป็นคน พิจารณาเอาข้อมูลอาจจะด้วยอาชีพนะถนัดขวาซ้ายสิ่งเหล่านี้เอามาวิเคราะห์ทั้งหมดเลย แล้วคำตอบก็คืออะไรที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับคนไข้รายนี้ ในเวลาเดียวกันสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราด้วย ไม่ใช่ว่าตัวเราเป็นไม่ผ่าคนไข้เป็นจะผ่า ไอ้อย่างนี้ไม่ยุติธรรมแสดงว่าไม่ถูกต้องละ ถูกไหมครับผมว่าเราจะพิจารณาอันนี้ครับเป็นเป็นข้อพื้นฐานก่อน แล้วจะผ่าอะไรทำยังไงเดี๋ยวว่ากันทีหลังแต่ตอนแรกเนี่ยก็ต้อง พิจารณาว่าทำอย่างนี้ก่อนผมคิดว่าคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขากังวลมากเลยนะครับก็คือ จะเหมือนเดิมไหมอ่า หักแล้วผมจะกลับไปใช้งานได้เดิมไหมนะเพราะฉะนั้นหลักการรักษากระดูกหักเนี่ย ใช่เราต้องการให้กระดูกติด แต่นั้นไม่ใช่สำคัญที่สุดนะ นะสำคัญที่สุดคือ การทำงานเช่นก่อนหักเนี่ยแขนคุณขยับได้แบบนี้ไม่ใช่หักแล้วคราวนี้ผมขยับไม่ได้กระดูกติดอ้าวติดแต่ใช้งานไม่ได้อย่างนี้ถือว่าการรักษาไม่ประสบความสำเร็จ ถูกไหมผมเคยเป็นคนไข้นี่แขนผมหักเนี่ย ผมกังวลที่สุดผมกลัวว่าแล้วแล้วผมจะกลับไปเป็นหมอผ่าตัดได้เปล่าผมจะไปทำงานได้ไหมแล้วเขาผ่าผมแล้วมันจะมีปัญหาไหมเนี่ยถูกไหมแล้วผมเข้าใจจิตใจคนไข้ดีที่สุดเลยก็อยากจะให้เข้าใจนะครับว่ากระดูกเนี่ยโดยทั่วไปติดมันใช่แต่ระหว่างที่ติดเนี่ยมันจะต้องใช้การรักษาขบวนการแบบไหนถูกไหมถ้าบอกว่าติดเหมือนกันแล้วใส่เฟือกไป สามสี่ เดือนอย่างนี้ผมบอกกระดูกติดแต่ใช้งานไม่ได้อย่างนี้คุณเอาไหมเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันทันสมัยมาก นะครับการรักษาเนี่ยคนไข้กลับไปได้สองวันสามวันกลับไปทำงานกลับไปขับรถได้กลับไปอะไรได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าแต่ไม่ใช่เพราะว่าเทคโนโลยีมันดีแล้วก็เลยจับมาผ่าให้หมดไม่ใช่นะ มันต้องมีเหตุและผลว่าอะไรคือสิ่งที่ดีสำหรับเขา คือแคลเซียมมันอยู่ในกระดูกอยู่แล้วถูกไหมปริมาณที่เราต้องกินแคลเซียมเข้าไปแต่ละวันเนี่ยมันกำหนดไว้ละหนึ่งกรัมถึง หนึ่งจุดห้า กรัม อ่าถามว่าถ้าแคลเซียมเราน้อยมันไปเอามาจากไหนมันก็ไปเอามาจากกระดูกเรานี่แหละเพราะมันเป็นซอสที่เก็บแคลเซียมถูกไหมเอ่อเพื่อเอาไปใช้อย่างอื่นถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เรากินแคลเซียมถึงแม้ไม่หักนะก็คงต้องกินอยู่แล้วให้ได้วันละเท่านี้ในอาหารเนี่ยมันมีไม่พอ ถูกไหมครับคราวนี้พอกระดูกหักเนี่ยมันก็น่าจะใช้แคลเซียมเยอะขึ้นเพื่อที่จะไปสมานใช่ไหมเอ่อเพราะฉะนั้นถามว่ากระดูกหักถ้ารักษาจริงๆนะครับคุณจะใส่เฟือกหรือคุณจะผ่าตัดอะไรแต่แล้วเนี่ยมียาอะไรที่จะกินได้ก็คือแคลเซียม ยาเร่งให้มันติดเร็ว ไม่มีครับกระดูกหักมาเนี่ยห้าพันปีนะจนป่านนี้ยังไม่มีใครคิดว่ามียาอะไรไปกระตุ้นให้มันติดเร็วนะกระดูกเนี่ยอย่างน้อยๆสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนมันติด กระดูกเล็กกระดูกใหญ่มันก็ติดนะมันไม่สามารถจะมียาว่าไอ้ที่มันติดห้าเดือนผมกินยานี่เปี้ยงสองเดือนติด โอ้โหใครคิดได้เนี่ยผมว่ายิ่งกว่า Nobel Prize เลยนะไม่มีครับไม่มีครับ อันดับแรกดามครับ ถ้าคุณหาไม่ได้ก็อะไรก็ได้กระดาษหนังสือพิมพ์หนาๆนะแผ่นไม้อะไรก็ได้ดามแขนดามขาเขาไว้ก่อนนะเพราะฉะนั้นการดามเนี่ยลดความเจ็บปวดก่อนแล้วอีกอันหนึ่งไม่ให้กระดูกที่หักมันไปทิ่มตามอะไร ถ้าเราเจออย่างนั้นสิ่งที่เราทำที่สุดก็คือดามอ่าดามเสร็จแน่นอนก็ต้องหาหนทางที่ไปส่งเขาล่ะจะไปโรงพยาบาลไปอะไรเพื่อเอ็กซเรย์อย่างที่ผมบอก confirm ให้ให้ชัดเจนว่ามันเป็นอะไรหักถูกไหมแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องคุยกับคุณหมอเขาก็ไปตามคุณหมอมาดูว่าหักแบบนี้เอายังไงดีอะไรก็ว่ากันไปยกตัวอย่างภรรยาผมตกกระไดขาหักอ่ะร้องลั่นบ้านอ้ายเราก็ขึ้นไปดูนอนนอนงออยู่ตรงในทันที่พัก เห็นขาเราก็รู้แล้วมันผิดรูป นะเขาก็ชี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้แล้วก็อ้าวเรียกเด็กที่บ้านไปไปเอามากระดาษหนังสือพิมพ์หนาๆนะพันรอบมันขาท่อนล่างเนี่ย แล้วก็ไอ้เชือกไนล่อนเนี่ยผูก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 ไม่งั้นไม่งั้นยกลงมาไม่ได้ นะแล้วค่อยๆยกมาเพราะอันนี้ผมว่าถ้าเราเจอนะ สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือทำแค่นั้นไปก่อน แล้วก็มาหาคุณหมอมาเอ็กซเรย์มาตรวจแล้วก็คุยกัน